ตัด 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 โอเคเสียงไซเรนเฮดหยุดแล้ว ของดีและศักดิ์สิทธิ์ห้ามใครยุ่งแม้แต่เพื่อน เพื่อนก็ยังยุ่งไม่ได้ แต่จะเป็นของที่ดี แต่ดูเหมือนว่าไซเรนเฮดมันจะจัดการไปแล้วนะเนี่ย โอ้โหนี่ น่ากลัวมากเลย แล้วก็มีบ้านกรงเหล็ก ที่เอาไว้ล้อมไซเรนเฮดแต่มันก็หลุดออกมา เดี๋ยวกันดิ แต่ประตูก็ได้ถูกปิดไปก่อน เอ้ย เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับ Among Us อีกเนี่ย เดี๋ยวนั่นมันยาน SS หรือ826ยานลักษณะเหมือนสไนเปอร์มีพลังสูง มาตกได้ไงวะเนี่ย ที่ชาร์จพลัง เฮ้ยมาอยู่ดีมีสุขแฮะ เดี๋ยวใน EP ถัดๆไปเราจะรู้นะ เกิดอะไรขึ้น